สวัสดีทุกคนวันนี้พามาทานอาหารเช้านะครับ ทานแล้วก็สมองสดชื่นนะครับช่วงเช้าๆวันนี้ก็จะเป็นติ่มซำนะครับเจ้าเดิมนะครับที่ผมเคยมาทานวันนี้ผมก็จะสั่งห้าอย่างนะครับก็จะเป็นกุ้งนะครับราดด้วยน้ำจิ้มซีฟู้ดมีหอยนะครับแมงภู่ราดด้วยน้ำจิ้มซีฟู้ดนะครับแล้วก็จะมีไส้กรอกนะครับพันด้วยเบคอนนะครับแล้วก็จะมีปลาหมึกนะครับแล้วก็จะมีบะจ่างนะครับอันนี้คือบะจ่างนะครับน่าทานมากๆนะครับข้าวก็จะนุ่มอันนี้คือทานไปแล้วนะครับที่พูดถูกนะครับอันนี้ก็จะเป็นปลาหมึกนะครับดูขาวนวลน่าทานน้ำจิ้มดูสิครับมีกระเทียมมีพริกสดนะครับตอนที่เราไปสั่งนี่ยังไม่ได้ราดเลยนะครับ ก็คล้ายๆว่าเหมือนอพอไปนึ่งแล้วก็จะราดน้ำจิ้มซีฟู้ดนะบนโต๊ะก็จะเป็น พริกนะครับเป็น ผักกาดหอมนะครับแล้วก็ผักชีอันนี้ก็จะมีเสิร์ฟด้วยน้ำชานะครับช่วงเช้าผมก็จะจิบเบาๆแบบฟินๆนะครับสดชื่นนะครับคล้ายๆก็จะมีกาเฟอีนเล็กน้อยนะครับนี่อร่อยมากๆนะครับ อ้ำนะครับคำใหญ่นะครับอันนี้คือกุ้งตัวโตๆเลยนะครับอันนี้ผมชอบมากไม่ใหญ่มากนะครับอ่าอันนี้ก็ทานรัวๆไปเลยนะครับโอ้โหน้ำลายสอเลยนะครับอันนี้ก็เป็น หอยนะครับแมงภู่ตัวโตนะครับคำใหญ่ๆพูดไปก็ เดี๋ยวขอกลืนน้ำลายก่อนโอเคครับอร่อยมากครับอันนี้ปลาหมึกก็นะครับดูซิความเด้งนะครับพอถูกความร้อนจะเด้งๆเลยนะครับก็แสดงถึงความสดนะครับนี่เหนียวหนึบหนับเลยทีเดียวนะครับอืมคำ ก็จะทยอยนะครับทานนะครับแบบฟินมากๆอันนี้ก็เป็นไส้กรอกเบคอนนะครับอืมก็ใครที่ลด ความอ้วนนะครับก็ลดลดหน่อยนะครับช่วงนี้ผมออกกำลังกายนี่รัวๆเข้าไปเลยครับเคี้ยวเคี้ยวนะครับค่อยๆเคี้ยวครับจะได้ย่อยง่ายตามด้วยพริกนะครับอันนี้ไม่ใช่พริกขี้หนูนะครับก็เผ็ดกำลังพอดีนะครับเป็นผักชีนะครับเคี้ยวเคี้ยวปรากฏว่ากินเกือบหมดถาดเลยนะครับอันนี้บะจ่างนะครับด้านหน้าก็จะเป็น อะไรอ่ะอ่าอันนั้นแหละครับ <laughs> แล้วก็ทานเข้าไปครับนี่ทานเข้าไปนะครับอ๋อเขาเรียกกุนเชียงนะครับอันนี้ก็มีหมูแล้วก็ด้านหน้าก็จะมีเห็ดนะครับอืม อร่อยมากๆนะครับอ๋ออันนี้ก็เป็นหมูสับนะครับแล้วก็จิ้มด้วยน้ำจิ้มหวานแล้วก็ซีอิ๊วนะครับก็ฟินเหมือนกัน นี่ครับสดชื่นมากๆเลยครับลองทานดูนะครับว่างๆ